อันนี้ลพบุรีนะครับท่านผู้อำนวยการพระพุทธศาสนาลพบุรี ผมยังไม่เห็นเอกสาร นะครับ ท่านยืนยันออกมานะครับว่า วัดพระบาทน้ำพุบริสุทธิ์ใช้เงินอย่างถูกต้องไม่มีการยักยอกนะครับ ไม่มีการยักยอกเงินของวัดไปใช้ทางอื่นนะหลวงพ่อท่านจะได้ บริสุทธิ์ นะครับแต่นี่หลวงพ่อลาออกจากการเป็นเจ้าวาดแล้ว ตอนนี้ หลวงพ่อไปอยู่ไหนเราก็ยังไม่รู้นะครับยังไม่รู้ แต่ผมบอก ก็แล้วกันนะครับถือว่าผมชื่อเรวัตเนี่ยบอกก็แล้วกันนะครับว่า เร็วๆนี้นะครับ เร็วๆนี้นะครับ จะมีการดำเนินคดี นะครับ สาเหตุที่ยังไม่ไป ตั้งแต่วันศุกร์ มันมัวติดงานภารกิจอื่นไปจับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่อะไรจังหวัดมุกดาหารนะครับและมีภารกิจใหญ่อยู่อีก2งานนะครับ ทางพนักงานสอบสวนของ กองบัญชาการสอบสวนกลาง มันจะ ทำงานไม่ทัน นะเรียกว่าทำงานไม่ทันนะครับ กรณี วัดพระบาทน้ำพุนี่มันจะมีกลุ่มผู้ถูกกล่าวหา หลายท่านนะครับใช้คำว่าหลายท่าน นะผมไม่บอกว่าใครบ้างนะครับใช้คำว่าหลายท่านนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นใครบ้างนะครับ ก็ เตรียมตัวหาหลักทรัพย์ประกันตัวนะครับหรือเห็นว่าไปไม่รอดแล้วก็จะหลบหนีไปไหนก็เตรียมตัวกันแล้วกันนะครับผมพูดเป็นสองมุมอย่างนี้นะครับ นะฮะ มี นะครับผมคิดว่า น้องไม่โกหกผมแล้วครับ นะครับน้องไม่โกหกผมแล้วครับ นะ ส่วนท่านจะ มีแนวความคิดที่แตกต่างไปผมไม่ไปโต้ไปเถียงท่านละครับท่านยังมีอำนาจวาสนายังรับราชการอยู่นะครับแต่ว่า ถ้ามันความบกพร่องเกิด จากวัด ที่ท่านดูแลอยู่ ท่านรู้ ความจริงและท่านไม่ดำเนินการผมถือว่าท่านละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ไม่ใช่บกพร่องเฉยๆนะครับ จะมีส่วนได้เสียจะมีสินบาทค่าสินบนผมไม่ทราบ นะฮะแต่ถือว่า ท่านบกพร่องหรือจะละเว้นนะฮะ เราเป็นหน่วยงานราชการจะออกมาการันตีจะมายืนยันให้ใครเนี่ยถ้าไม่ชัวร์ เงียบๆน่าจะดีกว่านะครับเงียบๆน่าจะดีกว่านะครับ ผมไม่อยากบาปแล้วครับ ผมไม่อยากบาปนะครับมาพูดเรื่องพระเรื่องเจ้า นะฮะ ผมไม่อยากบาป แต่ว่า มึงมาหลอกเงินชาวบ้าน มึงมาหลอกเงินชาวบ้าน นะครับ แล้วยังมาทำตัว ให้กราบหลอกให้กราบผมโกรธไอ้เหี้ยแย้มเนี่ยผมก็โกรธ ผมไปกราบเท้ามันด้วยนะครับคนอย่างผมไปกราบเท้าใครละนอกจากพ่อ นะครับนี่ไปหาไปกราบไอ้แย้มด้วยแถมทำบุญครั้งละพันครั้งละพัน และเรื่องอย่างเงี้ย คุณอย่าปล่อยให้ พระสงฆ์ดูแลกันเอง เขาจะตรวจสอบเหรอ เขาตรวจสอบไม่ได้ นะครับตรวจสอบไม่ได้ ไอ้แย้มได้เป็นเจ้าคุณ ก็มีข่าวว่าเสียเงินวิ่งเต้น เสียเงินวิ่งเต้น จะดำเนินคดีต่อ เขาก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะเดือดร้อนกันไปใหญ่มันไม่ได้ไปซื้อตำแหน่งนะครับไอ้แย้มมันไม่ได้ซื้อตำแหน่งแต่พอมันได้ตำแหน่งแล้วมันก็เอาเงินไปถวาย นะครับเพื่อ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ เอาไปใช้บำรุงพระพุทธศาสนานะครับ ความลับมันไม่มีในโลกหรอกครับทำดีทำชั่วนะครับแต่ถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนมาถึงชาวบ้านเนี่ย ผมจะออกมาพูดทำไมนะครับผมไม่ออกมาพูดหรอกครับมานี่นะครับ พระแต่ละองค์ แต่ละรูปก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะฮะ มันต้องดูที่ครับอะไรถ้าเกิดมัน ไม่เดือดร้อน ไม่เดือดร้อนชาวบ้านมันหลอกชาวบ้านถ้าผมไม่พูดอีกนะ มันก็ยังเลี่ยไรชาวบ้านยังหลอกลวงชาวบ้านไปอีก แม้ตำรวจยังมาพูดเลยครับ ไปยุ่งทำไมเรื่องของพระปล่อยพระเขาจัดการไป ผมว่ายุ่งเถอะครับ จรูญเกียรติ ยุ่งไปเถอะครับ กวาดไอ้สมี ผ้าเหลืองไปให้หมด นะครับจะได้เหลือแต่พระดีๆไว้กราบไหว้นะครับตอนนี้ วงการพระพุทธศาสนากระเทือนมากนะครับกระเทือน วัดที่มีนักท่องเที่ยวไปไหว้พระกันวันหนึ่ง 2-3 พันคนตอนนี้เข้าไปวัดไม่ถึง 40-50 คน ร้านค้าร้านหวยของ จำหน่ายในวัด เจ๊งหมด เจ๊งหมด แต่ถ้าจัดการไปให้เสร็จเร็วๆนะครับผมว่ากวาดครั้งใหญ่ไปเลยวัดไหน ทุจริตโกงเงินวัดนะครับจัดการไป อันนี้ผิดกฎหมายอาญานะ ไม่ใช่ ไปจับเรื่องปาราชิก นะครับ ตำรวจปปท.มีหน้าที่ที่จะต้องดำเนินการอยู่แล้ว ไม่ใช่เสือก มีหน้าที่ต้องดำเนินการอยู่แล้ว เจ้าอาวาสเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ และยักยอกเงินวัด ขโมยเงินวัดไปอันนี้มันผิดกฎหมายอาญาติดคุกติดตาราง ไม่ใช่พระไปได้เสียกับสีกาและปาราชิกอันนั้นเป็นเรื่องของสงฆ์ที่จะจับสึกกันไป นะฮะ มาหลอกชาวบ้านอย่างนี้ไม่สมควรมาห่มผ้าเหลืองนะ อันนี้เป็นความเห็นต่างจากน้องสองท่านนะครับที่บอกว่า เราเป็นฆราวาสอย่าไปยุ่งเรื่องของวัดเลยบาปกรรมเปล่าๆปล่อยให้ สงฆ์เขาจัดการกันเองก็มันจัดการไม่ได้ไงนะครับมันจัดการไม่ได้นะครับอีกท่านหนึ่งก็ เป็นสำนักงานพระพุทธศาสนาลพบุรีนะครับ ที่กับ ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีของท่านสุชาติ ออกมาบอกว่า วัดพระบาทน้ำพุบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะครับคนที่ไปใส่ร้ายป้ายสีท่านเนี่ย จะเป็นบาปเป็นกรรมนะครับ ผมว่ารออีกไม่นานก็จะปรากฏนะครับ รออีกไม่นานก็จะปรากฏนะครับ ผมว่าอีกไม่เกิน10 วันแล้วครับ พยานหลักฐานเขาพร้อมหมดแล้ว เส้นทางการเงินเขาตรวจไว้หมดแล้ว มันฟ้องด้วยพยานหลักฐานไม่มีใครที่จะแก้ได้ ฟ้องด้วยพยานหลักฐานไม่มีใครที่จะแก้ได้ไม่มีใครที่จะไปทำลายได้เพราะเหตุการณ์มันผ่านมาแล้วนะครับ เจ้าตัวเนี่ย รู้ดีที่สุด พระอลงกตรู้ดีที่สุด ลูกศิษย์ใกล้ชิดรู้ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวก็รู้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันบริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างที่ท่านว่าจริงๆ นะครับ พวกเรา ก็จะบาปไปด้วยผมเองก็จะบาปไปด้วยแต่คนที่ แจ้งข้อมูลผมมา จะบาปยิ่งกว่า นะครับจะบาปยิ่งกว่าเพราะผมเนี่ยไม่ได้ไปสัมผัสข้อมูลไม่ได้เป็นพนักงานสอบสวนสืบสวนเรื่องคดีนี้นะครับ ผมเองก็ไม่เห็นเส้นเงินด้วยตัวเองนะครับ เพียงแต่ผมเป็นคนกลางนะครับเอาข่าวมาบอกต่อ แต่ผมดูแล้วนะ เป็นโมฆะบุรุษตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เล่าประวัติตัวเองแล้วนะครับ ว่า เรียนจบจากที่ไหน ประวัติจบปริญญาตรีอย่างไงปริญญาโทอย่างไง ไอ้อย่างนี้ก็ไม่น่านับถือแล้วครับ อย่างนี้ก็ไม่น่านับถือแล้วครับ การทำความดีเอาคนเอดไปรักษา เมื่อก่อนผมก็ศรัทธาครับ แต่ผมว่าเอาคนเจ็บคนป่วยไปหากินมากกว่า นะครับ เอาคนเจ็บคนป่วยไปหากินนะครับไปสร้างแบรนด์ในการที่จะเรี่ยไรเงินคนนะครับ ใช้สถานการณ์ซึ่งตอนนั้นโรคเอดส์มันน่ากลัวมากนะฮะ ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าถูกว่าผิดครับแต่เห็นโกหกประวัตินี่ผมก็ ไม่เอาแล้วนะครับ ผมก็ไม่ไหวแล้วนะครับผมก็ไม่ไหวแล้วนะครับ โกหกประวัตินี่ผมก็ไม่ไหวแล้วนะครับ ใครนั้นก็แจ้งผมมาได้ครับผมเป็นคนรับฟังความสองฝ่ายอยู่แล้วนะครับผมสืบคดีอะไร ทำคดีอะไรผมไม่เคยฟันธงเลยว่าไอ้คนนี้จะผิดไม่ผิด ถ้าไม่ผิดนี่ผมหาพยานหลักฐานที่จะแก้ตัวให้รอดคดี